สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราได้มีโอกาสมา ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะวันนี้เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงทุกวันเวลา
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
อารัมภบทธรรมสดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 1 จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระเจ้า ร้องบทสรรเสริญถวายพระองค์ในชุมนุมธรรมิกชน เพลงสรรเสริญพระเจ้า ขอพระพรจากเบื้องบนลงมา
ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาสู่ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ของทุกสิ่งที่ข้าได้มีอยู่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซูบทเพลงร้องชาชูถวายข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคงคือพระองค์ผู้รักมากมาย ในอดีตโปรดช่วยให้มีชัยขออาศัยพึ่งทุกวันวาน ขอทรงเมตตาพระพรอำนวยโปรดทรงช่วยจนสิ้นลมปราณ พระเยซูทรงติดตามข้าไปห่วงใยเมื่อลงทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นความรักยืนยงทรงไถ่ด้วยโลหิตอัศจรรย์ โอ้พระเยซูผู้พลีชีวีข้าเป็นหนี้พระองค์มากมาย ขอให้พระคุณที่ทรงเมตตาตรึงดวงใจข้าจนวันตาย พระองค์ทรงรักข้าเสมอไปแต่ใจข้าเพลอลืมพระคุณ ทั้งใจกายขอถวายทรงทันดวงชีวันพึ่งพระการุณ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณเป็นประธานท่ามกลางปวงชน ขอเสด็จเถิดนำหน้าทลายจากอาบายพ้นภัยมืดมน ขอโปรดเอ็นดูขอโปรดเอ็นดูพระผู้ทรงฤทธานันต์ขอทรงเมตตาขอทรงเมตตาพระผู้ทรงฤทธานันต์ อาเมน
อธิษฐาน สรรเสริญขอการทรงนำ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงประทานโอกาสที่ดีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ โมทนาพระคุณพระองค์สำหรับการพิทักษ์รักษา การคุ้มครองและการช่วยเหลือจากพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ ที่จะรับฟังข้อคิดของพระองค์ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ ทั้งหลายในการวันนี้ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน
สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ครูมีโอกาสได้ แบ่งปันให้ข้อคิดกับเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียน ได้ยินเรื่องราวของมิชชันนารีใช่ไหมครับผ่านอนุสาสกนะครับ เพราะสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ มิชชันนารีนะครับ หลายคนคง ดูเรื่องราวจาก สิ่งที่อนุสาสกได้แบ่งปันและเล่าสู่นักเรียนฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคิดว่านักเรียนยังคงจำสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ มิชชันนารีเหล่านั้นเดินทางมาในประเทศไทยหรือเดินทางมาถึงเชียงใหม่ เพราะ ความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่ ท่านเหล่านั้นอยากให้ เราทั้งหลายทุกคนหรือคนในเชียงใหม่ได้รู้จักกับ พระเจ้าหรือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับครูจะต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อจะแบ่งปันให้กับนักเรียนได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ว่าทำไมมิชชันนารีเหล่านั้น ถึงข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับได้มาบอกเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยได้ยินและไม่เคยได้ฟังนะครับ เรื่องของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์มันมีจริงๆเหรอนะครับทำไม มิชชันนารีเหล่านั้น ต้องการบอกเรานะครับ ก่อนอื่นที่ครูจะได้นำนักเรียนนะครับ ไปดูวิดีโอนะครับ ครูก็จะนำพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับมาให้พวกเรา ได้อ่านด้วยกัน เพื่อจะนำเข้าสู่บทเรียนทางวิดีโอที่ครูจะให้นักเรียนดูนะครับ พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราใน เช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรม ยอห์นนะครับบทที่3ข้อ16ยอห์นบทที่3ข้อ16ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับถ้าใครดูที่จอทีวีเห็นได้ชัดนะครับอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นะครับ บทความหรือข้อความในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ได้ บอกให้เราชัดเจนและเข้าใจง่ายๆนะครับว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราทุกๆคน ฉะนั้นเองนะครับมิชชันนารีหรือว่าผู้ที่นำข่าว ประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์หรือของพระเจ้ามาถึงเราก็เพราะว่า เขาได้นำความรักของพระเจ้ามาแบ่งปันเรา หลายคนคงสงสัยแล้วครับว่า พระเจ้า มีจริงหรือเปล่าพระเยซูที่พูดถึงนั้นน่ะเป็นใคร เราน่าจะรู้จักพระองค์มากขึ้นนะครับดังนั้นครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอนะครับที่จะปรากฏให้กับนักเรียนตรงนี้ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นทำไม เขาถึงพูดเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวประเสริฐนะครับ เชิญนักเรียน ทุกคนชมวิดีโอครับ
โลกนี้มีคำถามมากมาย หนึ่งในคำถามที่เป็นคำถามเก่าแก่ แต่ไม่เคยล้าสมัยอันหนึ่งคือ พระเจ้ามีจริงหรือไม่ จากคำถามนี้จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือคนที่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และคนที่ไม่เชื่อ
เอ๊ะ หรือไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆพระเจ้ามองไม่เห็น หรือว่าเคยเห็นพระเจ้ากันหรือไง
เป็นข้อสงสัยที่ดีครับกับคำว่ามองไม่เห็น แต่โลกนี้ก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริงอยู่ เช่น ลม ออกซิเจน หรือกระแสไฟฟ้า และด้วยความจำกัดของมนุษย์ เราก็ไม่อาจฝึกฝนตัวเอง ให้สามารถมองเห็นจุลินทรีย์ได้ด้วยตาเปล่า ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราก็รู้ว่ามีจริงได้ ผ่านสิ่งที่มันสื่อออกมา พระคัมภีร์ไบเบิลบอกให้เรารู้ว่า พระเจ้ามีจริงผ่านทางสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ถ้าเราพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้ดี เราจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นถูกออกแบบมาอย่างมีระเบียบ เช่น มนุษย์เราสูดก๊าซออกซิเจนเข้าไปเพื่อหายใจ และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ในขณะที่ต้นไม้ดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายก๊าซออกซิเจนออกมา ทีนี้เรามาดูในภาพที่ใหญ่ขึ้นกันนะครับ วัฏจักรของเมฆฝนที่ตกลงที่ป่าไม้ ซึ่งป่าไม้ก็จะทำการอุ้มน้ำเป็นแหล่งน้ำเอาไว้ เมื่อแสงแดดส่องลงมา ก็จะทำให้น้ำระเหยเป็นไอขึ้นไปบนอากาศ และเกิดการควบแน่นเป็นเมฆฝนอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเรื่องโลกของเราที่หมุนรอบตัวเองในเวลา 24 ชั่วโมง มีกลางวันและกลางคืน มีดวงจันทร์ที่หมุนรอบโลกทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง แล้วโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาล นอกจากนั้นยังมีดวงดาวอีกมากมายที่โคจรกันอย่างมีระเบียบ คราวนี้เรามาย้อนกลับมาดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรากันบ้าง คุณคิดว่ามีคนจัดเก้าอี้เหล่านี้เอาไว้หรือไม่ เป็นคำถามที่ธรรมดามากที่คุณจะรู้ทันทีว่ามี สมองของเราถูกออกแบบให้ระบุว่าสิ่งที่มีระบบระเบียบนั้นต้องมีคนออกแบบและสร้างมัน ไม่ใช่ความบังเอิญ เราไม่ต้องเดินเข้าไปดูในห้องก่อน เราไม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัด และไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดก็ได้เพื่อที่จะรู้ว่ามีคนมาจัดเก้าอี้ไว้หรือไม่ แม้เราไม่รู้ว่าใคร แต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามีแน่ๆ อีกหนึ่งเหตุผลที่คนไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า เพราะเขาอาจมองว่ามันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ต่างหากที่เป็นตัวยืนยัน และพบว่ามีพระเจ้าอยู่ เพราะวิทยาศาสตร์คือศาสตร์ที่ค้นพบความมีระเบียบที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง เช่นน้ำเดือดที่อุณหภูมิ100 องศา ของที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ และดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ลองพิจารณาประโยคนี้ดีๆนะครับ สิ่งที่เป็นระเบียบไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญ นี่คือหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ แม้แต่หลอดกาแฟเล็กๆที่ไม่มีความซับซ้อนเลย คุณยังไม่เชื่อว่ามันบังเอิญเกิดขึ้นเอง แล้วทำไมร่างกายมนุษย์ สมดุลของสิ่งแวดล้อม ดวงดาวต่างๆ คุณกลับเชื่อว่าเกิดขึ้นจากความบังเอิญได้ ปัญหาก็คือว่าคุณไม่รู้ว่าใครสร้าง คุณจึงนิยามคำว่าธรรมชาติสร้าง อ้าว แล้วธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติก็คือภูเขาต้นไม้ลำธารสรรพสัตว์และมนุษย์ และมนุษย์สรรพสัตว์ลำธารต้นไม้ภูเขาเหล่านี้เกิดมาจากอะไร ก็เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติก็คือภูเขาต้นไม้ลำธารสรรพสัตว์และมนุษย์ และมนุษย์สรรพสัตว์ลำธารต้นไม้ภูเขาเหล่านี้เกิดมาจากอะไร เรานิยามธรรมชาติขึ้นมา ก็เพราะเราไม่รู้ว่าใครคือผู้สร้างสิ่งเหล่านั้น แต่เชื่อเถอะครับ ลึกๆในใจเรารู้ว่ามีคนสร้างแน่ๆ เพราะความบังเอิญสร้างระบบระเบียบไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านในโลกนี้เอง ก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ตัวอย่างเช่นเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ที่ค้นพบสมการแรงโน้มถ่วงของโลก ครั้งหนึ่งเซอร์ไอแซคเคยเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้เพื่อนเขาฟัง แต่เพื่อนเขาไม่เชื่อ เขาจึงสร้างระบบสุริยะจักรวาลจำลองในห้องของเขาเองขึ้นมา แล้วบอกว่า ดูสิมันเกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นเองเหรอ เป็นไปไม่ได้
ก็เห็นอยู่ว่ามันมีคนสร้างขึ้นมาแน่ๆนะ
ยังมีเหตุผลอื่นอีกมากมายที่บอกว่าพระเจ้ามีจริง และคนกว่า 3,000 ล้านคนที่เชื่อเช่นนั้น แล้วทำไมเราจึงไม่สัมผัสการมีอยู่ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร หากคุณสนใจในคำ
จากตอนที่แล้ว ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมเราจึงไม่สัมผัสพระเจ้า เพราะความบาปเป็นกำแพงกั้นเราไว้นั่นเอง และความบาปมาจากไหนอย่างไร ในบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมานั้น มนุษย์คือสิ่งสูงสุดในการทรงสร้างของพระเจ้า เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์มาจากพระลักษณะของพระองค์เอง ความรัก ความยุติธรรม ความดี ความชอบธรรม ความซื่อสัตย์ มนุษย์จึงเกิดมาในโลกที่สวยงาม และมีลักษณะแห่งความดีงามของพระเจ้าอยู่ในชีวิต เริ่มแรก มนุษย์ถูกสร้างมาให้ดำเนินชีวิตใกล้ชิดร่วมกับพระเจ้า เหมือนความสัมพันธ์ของพ่อและลูก เป็นชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข มนุษย์เกิดมาโดยไม่รู้หรอกว่าอะไรคือความดีและความชั่ว เพราะเขาเกิดมาในโลกที่ไม่มีความบาป เสมือนเขาเกิดมาในโลกที่มีแต่สีขาว เขาก็เลยไม่รู้จักสีขาว เพราะเขาไม่เคยเห็นสีดำ พระเจ้าให้มนุษย์มีอิสระในการดำรงชีวิตและการตัดสินใจ แม้แต่การตัดสินใจไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ตาม
เปรียบเทียบแล้วมนุษย์ก็เป็นเหมือนเด็กนั่นเอง คือถ้าเขาเชื่อฟังพ่อแม่ชีวิตเขาก็ปลอดภัยและมีความสุข แต่ถ้าเขาไม่เชื่อฟังชีวิตเขาก็พบกับอันตรายได้ แต่แล้วพวกเขาก็ทำผิดพลาด เมื่อถูกล่อลวงให้ฝ่าฝืนคำสั่งพระเจ้าและตัดสินใจปฏิเสธไม่เชื่อฟังพระเจ้า เมื่อนั้นเขาจึงรู้จักความดีและความชั่วและตัวเขาก็ได้กลายเป็นคนบาปไปแล้ว หลังจากนั้นมนุษย์ทุกคนจึงเกิดมาในความบาปทั้งหมด เราเป็นคนบาปตั้งแต่เกิดแล้ว สิ่งที่ยืนยันได้คือทุกคนทำบาปเป็น โดยไม่ต้องมีใครสอนให้ทำ แต่ในทางกลับกันต้องมีคนคอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นคนดีด้วยซ้ำ เรามีแนวโน้มในการทำบาปง่ายกว่าทำดี ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์บทลงโทษมาห้ามเราเอาไว้ แม้เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่ก็นั่นแหละ เราก็ยังคงทำสิ่งผิดอยู่ดี เพราะเราเป็นคนบาป พระเจ้าได้ใส่จิตสำนึกไว้ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน ซึ่งจะคอยฟ้องเราเสมอเวลาที่เราทำผิด เพราะเรารู้ว่าความบาปที่เราทำจะต้องมีการลงโทษตามมา ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าหลังความตาย เมื่อคนบาปทำบาปท่านนั้นที่รู้ตัวว่านั่นคือความบาป และรู้สึกได้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องถูกลงโทษแน่ๆ หลังจากตายจากโลกนี้ไป ความกลัวในจิตใจจึงเกิดขึ้น ศาสนาจึงเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เพื่อสั่งสอนควบคุมคนบาปอย่างเราให้คิดดี ทำดี พูดดี เพื่อจะไม่ต้องตกนรกในชีวิตหลังความตาย โดยจุดประสงค์หลักๆแล้ว ศาสนาสอนเราให้เป็นคนดี ลองคิดดูว่าถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น และตกลงไปกลางแม่น้ำ เราจะต้องการความช่วยเหลือแบบไหน กอไก่ คนเป็นห่วง ขอไข่ คนให้กำลังใจ คอควาย คนสอนวิธีว่ายน้ำ งองู คนกระโดดลงมาช่วยเรา เราทุกคนล้วนเป็นคนบาปที่เหมือนกับคนว่ายน้ำไม่เป็น เราอยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเราเองไม่ได้ แม้มีคนสอนเรามากมาย แต่เราก็ยังทำไม่ได้ และในไม่ช้า หลังจากเราพยายามอยู่สักพัก เราก็จะหมดแรง ตัวเราเองก็ช่วยตัวเราเองให้รอดไม่ได้ เพราะต่อให้เราแข็งแรงแค่ไหน เราก็ยกตัวเราให้ลอยจากเก้าอี้ไม่ได้ คนหนึ่งก็ช่วยเราไม่ได้เช่นกัน เพราะเราทุกคนก็เป็นเหมือนคนที่ติดคุก แม้เขาอยากช่วยเราแค่ไหน เขาก็ตายแทนเราไม่ได้ เพราะเขาก็มีความบาปไม่ต่างจากเรา เรารอคอยได้เพียงแค่ว่าจะมีคนที่ปราศจากความผิดใดๆ ก้าวเข้ามาช่วยเราจากโทษทัณฑ์นั้น พระเจ้าทรงรักคนบาป แต่เกลียดชังความบาป พระเจ้าทรงเป็นความยุติธรรม และทรงเป็นความรักด้วย ความบาปต้องถูกตัดสินให้รับโทษ แต่พระองค์ไม่อยากเห็นลูกของพระองค์ต้องถูกลงโทษในนรก แผนการแห่งความรักของพระเจ้าจึงเกิดขึ้น คือพระองค์เสด็จมาเกิดนามว่าเยซู เพื่อช่วยเหลือเราโดยทรงใช้ชีวิตของพระองค์เองเป็นค่าไถ่ให้กับความบาปของมนุษย์ทุกคน พระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากบาป พระองค์จึงสามารถมารับเอาความบาปของทุกคนไว้ที่พระองค์เองได้ พระองค์คือผู้ที่ช่วยเหลือเราขึ้นจากน้ำในขณะที่เรายังว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ พระองค์คือผู้ที่เสด็จมาที่ห้องขังและขอยอมรับโทษตายแทนเรา ให้เรารอดพ้นจากการลงโทษนั้น พระองค์ไม่ได้มาสอนเราให้หลุดพ้นจากความบาป แต่มาช่วยด้วยพระองค์เอง เพราะในสายพระเนตรของพระเจ้า ทางที่เราจะไปสวรรค์ได้นั้น ไม่ใช่ด้วยความดีของเราเอง เพราะความดีไม่เคยเพียงพอ และมันไม่สามารถลบล้างความบาปได้ แม้ว่าเราทำดีมา100 ครั้ง แต่ถ้าเราฆ่าคนตาย1 คน เราก็ยังต้องรับโทษนั้น แต่การเสียสละของพระเยซูนั้นให้โอกาสกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน มีโอกาสมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหน ขอเพียงกลับใจสำนึกบาป และอธิษฐานขอรับเอาการช่วยเหลือ ขอรับการไถ่บาปจากพระเยซู พระองค์ก็ทรงยกโทษบาปให้เขาแล้ว และไม่ใช่การยกโทษเปล่าๆ แต่เกิดขึ้นเพราะพระองค์ได้ทรงจ่ายราคาชดใช้ความบาปนั้นให้แก่เราทุกคน เราเพียงแค่เชื่อในพระองค์เท่านั้น โลกนี้มีพระเจ้าที่รักเราทุกคนมากดังแก้วตาดวงใจ พระองค์ทรงรับเอาความเจ็บปวด ถูกทรยศหักหลัง ถูกทรมาน ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ถูกตัดสินให้มีความผิดถึงตายบนไม้กางเขนนั้น ทรงยอมให้เขาประหารพระองค์ แม้ทรงปราศจากความผิดบาปใดๆ ทรงแบกรับเอาความบาปของมนุษย์ที่พระองค์รัก และตายบนไม้กางเขน ต่อมาภายหลังพระองค์ทรงฟื้นพระชน เพื่อสำแดงความเป็นพระเจ้าแก่คนมากมาย คนทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ ต่างสามารถรับเอาความรักและโอกาสอย่างเท่าเทียมกันได้ คือแค่เชื่อในพระองค์ ความบาปทั้งสิ้นก็ได้รับการยกโทษ ขอสันติสุข
วิดีทัศน์ได้จบลงนะครับครูหวังว่านักเรียนทั้งหลายทุกคนคงได้รับความรู้ผ่านวิดีทัศน์ในวันนี้ว่าพระเจ้าเป็นใครพระเยซูคริสต์เป็นใครและพระองค์มาเพื่ออะไรนะครับ ขอให้เราร่วมใจกันที่จะอธิษฐาน พระเจ้าโมทนาสรรเสริญพระคุณของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นปฐมกาล พระเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์กาล และพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตลมหายใจของเราทั้งหลายทุกคน และขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกนักเรียนทั้งหลายทุกคนได้เข้ามาอยู่ในสถาบันของพระองค์ ได้เรียนรู้ ได้รู้จักพระองค์ และในโอกาสที่เราทั้งหลายเรียนรู้ในเช้าวันนี้ที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น ก็ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพรให้กับทุกทุกคนที่ได้มีความรู้ความเข้าใจว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน พระองค์เจ้าข้า ขอพระพรของพระองค์ มาถึงบุคลากร ของโรงเรียนของพระองค์ที่นี่ด้วย คุณครู ผู้ควบคุมผู้ให้ความรู้ต่างๆบุคลากรที่มีส่วนในการ บริการในโรงเรียน และ อวยพระพรนักเรียนผู้ปกครองทุกคนให้ได้รับพระพรของพระองค์ ขอพระคุณความรักของพระองค์ ที่มีถึงชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนั้น ได้เป็นพระพรอันอุดมสำหรับเรา เพื่อให้เรามีชีวิต ที่จะดำเนินไป ด้วยความ สุขขอพระองค์ทรงปกป้องพิทักษ์รักษาเราทั้งหลายทุกคนให้ผ่านพ้นจากซึ่งชั่วร้าย พระองค์เจ้าข้า ขอความรัก ความเมตตาของพระองค์ ทรงอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนในทุกทุกวัน เราจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์เจ้า และขอการปกป้องขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงงามกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน